ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมมาขยี้เรื่องราวในวงการบันเทิงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะมาขยี้กันเรื่องของปมสมรสเท่าเทียมนะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่านักแสดงหนุ่มคนนี้พระเอกหนุ่มคนนี้อย่างน้องมิวศุภศิษฎ์ค่ะออกมาจี้ปมปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นก็คือแฮชแท็กที่โด่งดังมากๆสมรสเท่าเทียมหลายๆคนเนี่ยก็มีคำถามค้างคาใจเยอะมากๆว่าการสมรสแบบเท่าเทียมทำได้แล้วหรือยังกฎหมายไทยรองรับแล้วหรือไม่กับการที่คนสมรสกันโดยที่ไม่ต้องไประบุในส่วนของเพศโดยเฉพาะเพศชายกับเพศหญิงเท่านั้นที่จะสมรสกันถูกกฎหมายได้หรอสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ประเด็นในสังคมมีการถกและเถียงกันไปเยอะมากๆโดยเฉพาะกลุ่ม LGBTQ+ หรือว่า LGBTQ ทุกคนเนี่ยลงความเห็นกันว่าควรที่จะเปิดสิทธิเสรีภาพในการแต่งงานหรือในการสมรสในแบบฉบับของพวกเขาและพวกเธอสามารถสมรสกันได้แบบถูกกฎหมายซึ่งต้องบอกแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะประมวลมาตรากฎหมายเนี่ยนะมาตรา 1448 ซึ่งหลายๆคนถามว่าเป็นมาตราอย่างไรบ้างคุณผู้ชมบอกแบบนี้เลยเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยการที่ชายชายแต่งงานกันหรือหญิงหญิงแต่งงานกันยังไม่มีกฎหมายฉบับใดมารองรับพวกเขาและพวกเธอนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆและหนึ่งคนที่ออกมาจี้ปมเรื่องนี้นะคุณผู้ชมนั่นคือน้องมิวศุภศิษฎ์ที่กล้าออกมาในส่วนของโพสต์ข้อความในสื่อโซเชียลนะน้องบอกว่าอยากจะถามว่าข้อเสียของสมรสเท่าเทียมคืออะไรทำไมถึงเกิดขึ้นไม่ได้สักทีหนึ่งครับนี่คือสิ่งที่ หลายๆคนเนี่ยอยากถามหลายๆคนเนี่ยอยากจะเปล่งเสียงออกมาแต่ด้วยความที่เสียงเราเนี่ยอาจจะเล็กเสียงเราอาจจะไม่ได้ดังมากน้องมิวศุภศิษฎ์ออกมาโพสต์ข้อความเหล่านี้จนทำให้หลายๆคนเนี่ยขึ้นมาฉุกคิดได้ว่าเออจริงด้วยการสมรสแบบเท่าเทียมทำไมมันเกิดขึ้นไม่ได้สักทีหนึ่งในสังคมของประเทศไทยมันติดขัดอะไรมันไปอยู่ที่ตรงไหนแล้วทำไมถึงไม่เปิดสิทธิเสรีภาพในการแต่งงานแบบเท่าเทียม เชื่อไหมคุณผู้ชม และหลายๆคนเนี่ยก็เชื่ออย่างที่น้องมิวศุภศิษฎ์โพสต์ข้อความ เพราะคำถามเหล่านี้อยากถามนะ แต่ไม่กล้าถาม น้องมิวกล้าถามค่ะ ขอชื่นชมน้องมิวเลยนะ ในฐานะที่เล็กซี่ก็เป็นหนึ่งคนที่เรารู้สึกว่าการสมรสแบบเท่าเทียมมันควรเกิดขึ้นได้ในประเทศไทยแล้วนะคะ อยากจะบอกน้องมิวศุภศิษฎ์แบบนี้เลยค่ะว่าน้องมิวเป็นคนที่กล้า น้องมิวเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำให้หลาย ๆ คนรู้สึกว่านี่แหละ คือดารานักแสดงอย่างน้อยเขาออกมาพูด อย่างน้อยเขาออกมาบอก อย่างน้อยเขาเป็นกระบอกเสียงให้กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทย แต่หลายๆคนบอกว่าความคิดเห็นที่มันแตกต่างกันนะ บางคนบอกว่ากฎหมายฉบับนั้นกฎหมายฉบับนี้รองรับไม่รองรับอ่ะไม่เป็นไร ค่อยมาถกเถียงกันใหม่นะ ในส่วนของหลักการและเหตุผลต่างๆ แต่เชื่อแน่ว่าในอนาคตจะต้องมีการสมรสแบบเท่าเทียมเกิดขึ้นในเมืองไทยค่ะ วันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้ว คุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube TikTok Search ไปได้เลยที่ Maya Hot News รวมไปถึงรับชมกันสดๆ ผ่านแพลตฟอร์ม Facebook Live ของเราที่ Maya Live ช่วงเวลา 17:30 น.และรับชมกันสดๆ ผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ Maya Hot News ช่อง 52 SD รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชม วันนี้เล็กซี่ขอตัวไปหาคู่สมรสก่อนละค่ะ เพื่อจะได้เท่าเทียมกัน